กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกครับเช้าวันหยุดนะครับผมหลังจากที่ลงวิดีโอ short ไปแล้วนะครับผมเตียก้าผมบินไปหนึ่งตัวครับแต่ว่าตอนนี้ครับ <laughs> มาครับรวบรวมสมาชิกครับมาตีเตียก้ากันอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับเพื่อนๆบอกมาว่า เอ่อจัดเลยเปล่า <laughs> ประมาณนี้นะครับ โอ้โหมาดูครับรอบนี้ครับ มีเพื่อนๆนะครับมาช่วยกันถึงสี่ท่านครับอ้าวเมื่อสักครู่นี้มีเข้ามาเท่ๆริจิต้าหนึ่งแล้วก็หายไปนะ <laughs> โอ้โหอะไรกันครับ โอ้ยวันนี้ครับลงคลิปวิดีโอ เตียก้าให้เพื่อนๆรับชมนะครับผม ก็โอ้โหใช้ มาแชมป์ครับ ใช้เจ้าสี่แขนครับทะลวงกันนะครับทั้งหมดมีสี่ ไอ ดี นะครับก็สรุปก็คือตีกับเพื่อนสี่คนนั่นเองครับผมเมื่อสักครู่นี้มีเพื่อนที่มีสาม ไอ ดี อยู่นะครับแล้วก็ผมอีกหนึ่ง ไอ ดี ครับเป็นสี่ ไอ ดี นะโอ้โหจะใช้เวลานานขนาดไหนไม่รู้ครับ ก็มีเวลาเยอะครับประมาณสามร้อยวินาทีนะก็น่าจะสบายๆครับเพราะว่าเพื่อนผมโหดครับ <laughs> สาม ไอ ดี ของเพื่อนนี่เลเวลสี่สิบสองครับอัพตัวโดยเฉพาะตัวสี่แขนเนี่ยค่อนข้างจะเต็มครับมาดูครับผมใช้ตัวอะไรครับบาซาโมครับตายไปแล้วด้วยครับ มีอีกตัวหนึ่งครับบาซาโมครับมาดูครับว่าจะสามารถ อ่าชนะเพื่อนๆได้อีก ชนะไม่ใช่ชนะชนะเตียก้าเนี่ยเหลือเวลาอีกเท่าไหร่นะนี่ <laughs> ขอโยกเล่นๆหน่อยแล้วกันนะครับผม <laughs> นี่ครับโอ้โห บาซาโมครับซัดกับเตียก้าครับเพื่อนๆใช้ธาตุต่อสู้กันนะครับผมส่วนผมก็จะมีต่อสู้กับไฟนะน่าจะชนะทางเจ้า เตียก้าที่เป็นธาตุเหล็กอยู่นะครับเหล็กกับมังกรใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม โอ้โหนี่ครับของผมนี่ ระบบจัดตัวให้นะครับเจอแต่ ธาตุไฟทั้งหมดเลยนะครับผม <laughs> ก็มีโยกหลบหน่อยนะครับเพื่อความมันนะครับยืนตีเฉยๆบางทีมันก็เบื่อนะผมว่า <laughs> เรื่องโยกไปนี่ครับ กระโดดหลบครับนี่ครับ เจ้า ลิงของเราเนี่ยนะครับชื่ออะไรไม่รู้ครับเนี่ยครับ <laughs> โอ้ ยังใช้ชื่อภาษาอังกฤษอยู่เลยครับแชมชานอะไรเนี่ยครับ <laughs> ซัดแรงเลยครับโอ้โหแล้วก็ค่อนข้างจะ อึดด้วยนะถ้าเราก็โดดหลบไปด้วยนะ <laughs> จริงๆก็จะเสียเวลาหน่อยนึงครับแต่ว่ายังไงก็ลงครับตัวนี้เพราะว่า ซี ไอ ดี น่าจะลงได้สบายๆครับกับเวลาสามร้อยวินาทีนะครับโดยประมาณนะครับผม ก็หน้าจอหายไปแล้วครับโปเกมอนผมแล้วก็เพื่อนๆครับน่าจะเป็นที่สัญญาณเน็ตเนาะอ่า มาดูกันครับว่าผมจะได้ ซี พี สูงหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ ไอ วี เป็นอย่างไรบ้างนะ ตัวเตียก้า เมื่อวันอาทิตย์นะครับก็ซัดไปกับ โปเกมอน Go Festival นะครับผม ก็ได้มาตัวหนึ่งนะแล้วก็รู้สึกเหมือนจะบินไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมก็วันนี้มาไล่ล่าหาแล้วครับก่อนที่จะหมดเวลานะโอ้โหวันที่สามหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับของเดือนสิงหานะครับผม ก็มาหา จับกันนะครับผมโอ้โหขออภัยครับคอแห้งนิดหน่อยครับผมไม่ได้ลงคลิปวิดีโอมานานครับก็พยายามทำ วิดีโอ short ให้เพื่อนๆรับชมนะครับชอบบ้างไม่ชอบบ้างก็ <laughs> ช่วยกดถูกใจให้หน่อยแล้วกันนะครับผม อาจจะกดยอมแพ้แล้วไม่ใช่ครับอย่าเพิ่ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกว่ามันค้างนะครับโอ้เดี๋ยวต้องออกไปก่อนครับนี่ครับถามเพื่อนก่อนครับมันเกิดอะไรขึ้น จะบอกเพื่อนว่ามันค้างนะโอ้โหต้องออกแล้วก็เข้าใหม่แล้วครับผม เนี่ยต้องดูดีๆก่อนครับว่าจะต้องออกแล้วเข้าใหม่หรือเปล่านะ อ่านะครับผม ออกแล้วครับผมอ๋อต้องออกไปก่อนแล้วครับแล้วก็กดเข้ามาใหม่นะรู้สึกมันจะค้างแล้วครับผมเพราะว่าเลือดเจ้าเตียก้าไม่ลดเลยเนี่ยครับพอกลับเข้ามาครับปรากฏว่ามันลดลงไปเยอะเลยครับผม เนี่ยครับขึ้นเป็นแถบสีแดงแล้วครับแล้วก็มาเจอกับ <laughs> สวามูล่าครับผมเจ้าฮิตมอนลีนั่นเองครับนี่ครับเตะตัดขาเลยครับผม โอ้โหตัดขาครับอืตัดครับตัดล่างตัดล่างครับนี่ครับอืกระโดดด้วยครับหลบไปด้วยครับนี่ หลบท่าไม่ตายของเจ้าเตียก้าไปด้วยนะครับผมนี่ครับซัดครับโยกขวาโยกขวาแล้วก็ ตัดขวาตัดขวาครับหมุนหนึ่งรอบแล้วก็ท่าไม่ตายครับอย่างเท่ ดูเอฟเฟกต์ถ้าเกิดว่าสัญญาณเน็ตเราไม่ drop นะครับเอฟเฟกต์ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับผม โอ้ไม่ขี้เหร่เลยครับดูดีเลยครับแต่ละตัวนะครับมีท่าทางของเขานะเออผมว่ามัน มันดูเท่ดีนะโอ้โหนะครับ ตอนนี้ก็ยังรอเจ้าโปเกมอนยูไนท์อยู่นะครับผมเผื่อว่าอาจจะได้เร่งนะครับหลังจากที่ มีข่าวมานะครับว่าจะลงเป็น ในสมาร์ทโฟนนะครับผม เอาละครับผมมาดูกันว่าเราจะได้ ซี พี สวย ไอ วี ดี หรือว่า Shiny หรือเปล่านะครับผม <laughs> โอ้โหเอาละครับนี่ครับโอ้เพื่อนจัดไปเลยครับสาม สาม ไอ ดี สาม สามคุณสมบัติพิเศษนะครับผมโอ้มาดูกันครับว่าเป็นเจ้าโอ้ยเป็น Shiny จริงๆด้วยครับอย่างฟุกครับ <laughs> เพื่อนมาสาม ไอ ดี ผมมีหนึ่ง ไอ ดี ครับซัด Shiny เข้าไปแล้วครับผมสองสองเจ็ดศูนย์ครับโอ้ย ซี พี สูงอยู่นะผมว่า โอ้โหอย่างนี้ก็จับบอลเดียวใช่ไหมเอาสับปะรดดีกว่าครับ ถ้าเป็น Shiny ก็บอลเดียวน่าจะให้เลยครับเป็น อ่า special นะครับผมเป็นพิเศษเลยนะครับผมหนึ่งบอลได้ไปเลยนะครับโอ้โหอย่างดีครับเดี๋ยวรอโยนเข้ายังไงก็ได้มั้งเนี่ยไม่น่ามีปัญหา <laughs> เอาละครับผม โอ้โหเขียวดีจริงๆครับยังกับเอเลี่ยนเลยครับผมอือหือเจ้าเตียก้าของเรานะครับผม มาครับได้อยู่แล้วนะครับผม Shiny รับไปนะครับหก candy ครับผม กับ สี่ เอ็กซ์ แอล Candy เลยนะครับผมในบอลแรกนะครับก็โอเคครับคลิปวิดีโอนี้นะครับได้เจ้า Shiny Dialga ไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ